สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และสมาชิกที่ติดตามทุกๆท่าน คลิปนี้น้องขวัญใจชุมชน ก็มีนิทานมีคติสอนใจมาเล่าให้ฟังก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องขวัญใจชุมชน channel ด้วยนะคะ เค้าโครงจากบทประพันธ์เรื่องหัวล้านนอกครู ทิดทองกับทิดถมเป็นเพื่อนรักกันร่ำเรียนหนังสือตำรับตำราด้วยกันตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็ก ถึงฐานะของทั้งสองจะแตกต่างกัน แต่ทั้งสองก็ไม่ได้มีรังเกียจเดียดฉันกันเลย เมื่อทั้งสองบวชเรียนด้วยกันจนกระทั่งสึกออกมา ทั้งสองก็ช่วยเหลือพ่อแม่ประกอบกิจการงานอาชีพด้วยความขยันขันแข็ง วันหนึ่งมีได้พ่อค้าเร่ขายนำน้ำมันใส่ผมมาขายถึงในหมู่บ้าน ทิดทองกับทิดถมไม่รู้เรื่องอะไร จึงได้ซื้อมาใช้คนละขวดเวลาต่อมาไม่นานผมของทั้งสองก็ร่วงออกจนกลายเป็นคนหัวล้านไปซะทั้งคู่ ทั้งสองรู้สึกอับอายเป็นอันมาก ไม่อยากที่จะออกไปไหนกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ ชาวบ้านรู้เรื่องนั้นเข้าก็แกล้งอำว่าถ้าเอาไอ้นั่นไอ้นี่มาทาผมก็จะออกมาดังเดิมเช่นบอกให้เอาหนวดเต่าเขากระต่ายน้ำลายยุงหรือแม้กระทั่งขี้ไก่โป่อ้วก มาทาทั้งสองก็หลงเชื่อกลายเป็นที่ขำขันของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน จนทั้งสองต้องไปพึ่งโยคีที่อยู่กลางป่า โยคีบอกว่าให้ไปดำน้ำในสนามข้างอาสม3 ครั้งผมก็จะงอกออกมาทั่วทั้งหัวเหมือนดังเดิม ทั้งสองจึงทำตามดำครั้งแรกโผล่หัวขึ้นมาผมก็ขึ้นมานิดหน่อย ครั้งที่สองก็มีผมออกมาพอประมาณครั้งสามผมนั้นเต็มหัวยาวประมาณ 3-4 เซนแต่ทั้งสองมีแผลเป็นกลางหัวเนื้อตายไปแล้วผมจึงขึ้นไม่ได้ แทนที่จะไปปรึกษากับโยคีทั้งสองได้ปรึกษากันเองว่าหากดำครั้งที่สี่ผมจะต้องขึ้นเป็นแน่จึงดำน้ำลงไปอีกครั้งแต่ทว่าเมื่อโผล่หัวขึ้นมากลับกลายเป็นคนหัวล้านกระบาลใสเช่นดังเดิมคราวนี้แม้แต่โยคีก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ทั้งสองร้องได้แต่ให้โวยวายและเดินก้มหัวกลับบ้านด้วยความผิดหวัง นี่แหละที่มาของคำว่าหัวล้านหรือครู ข้อคิด อย่าห่อลื่นคำผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่สอนบอกคำไหนต้องคำนั้น เราเกิดบนแผ่นดินเดียวกันรักกันไว้แหละดีค่ะหัวล้านหรือครูก็ได้จบลงแต่เพียงแค่นี้ ก่อนจากกันคลิปนี้น้องขวัญใจชุมชน channel ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่าน